ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by ARR Gold Trading วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับผมชวนายคพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจากทาง เอ อาร์ อาร์ และในวันนี้ก็เป็น episode ที่ สามร้อยสี่สิบหก ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ราคาทองคำก็หลุดแนวรับลงมาอีกแนวแล้วนะครับ ตรง หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่ามีแรงขายมหาศาลนะครับ ที่ยังคงรออยู่ แต่ในขณะนี้เนี่ยมันก็มาถึงแนวจิตวิทยาสำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีการพยายามสร้างฐานให้เห็นนะครับ จึงมีความเป็นไปได้ครับที่จะมีการดีดตัวเล็กน้อยนะครับ อาจจะขึ้นไปผมว่าไม่เกิน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ละ ดังนั้นกลยุทธ์ที่แนะนำคือควรแบ่งไม้นะครับ และรอซื้อที่แนวรับเท่านั้น ส่วนไม้ที่จะมารับเนี่ยควรจะมีขนาดเท่าไหร่ ผมแนะนำว่าก็ควรจะมีขนาดที่ว่าถ้ามันหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย ไปเนี่ยมันอาจจะลงไปถึง หนึ่งแปดห้าศูนย์ ก็ได้นะครับ ดังนั้นไม้เนี่ยจะต้องเตรียมใจเอาไว้เลยนะครับ ว่าถ้ามันติดเนี่ยอาจจะติดถึง ห้าสิบ เหรียญเลยก็ได้ ถ้าไม่ stop loss นะครับ ดังนั้นนักลงทุนที่ไม่อยากรับความเสี่ยงเนี่ยก็แนะนำว่าควรรอให้เกิดการเปลี่ยนแนวโน้มก่อนจะปลอดภัยกว่าครับสำหรับประเด็นข่าวนะครับ ก็ยังคงได้รับประเด็นกดดันมาจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับ เขาส่งสัญญาณว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมที่จะมีถึงในเดือนหน้านี้นะครับ อันเนี้ยก็เลยยังคงส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนทำสถิติสูงสุดในรอบกว่า สอง ปีแล้ว ทำให้ราคาทองคำเนี่ยซึ่งซื้อขายด้วยสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยก็เลยถูกกดดันมาตลอดนะครับเพราะเมื่อดอลลาร์มันมีค่ามากขึ้น ราคาทองคำก็เหมือนมีค่าน้อยลงโดยอัตโนมัตินั่นแหละครับ แต่ปรากฏว่าในไม่กี่วันมานี้เนี่ยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวของสหรัฐเนี่ยมันเริ่มนิ่งๆแล้วนะครับ ดังนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ถ้ามีอะไรที่มันมากระทบกับค่าเงินดอลลาร์นะครับ หรือว่ามันรับข่าวกันไปหมดแล้วนะครับ ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมาในระยะสั้นนี้ได้นะครับแต่ในภาพรวมมันก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ ดังนั้นก็แนะนำว่านักลงทุนท่านไหนไม่อยากเสี่ยงเนี่ยควรรอต่อไปจะดีกว่าครับ สำหรับ เอ อาร์ อาร์ เราในวันนี้เราให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งแปดแปดศูนย์ แนวต้านที่ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์ Stop Loss เมื่อหลุด หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้า สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้ากับฝอยทอง by ARR สวัสดีครับ